ลูกมะสลุงนี่ก็ได้แล้วนะครับผมน้ำยำนะครับ ที่ สวัสดีครับคุณผู้ชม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 มาเจอกันแล้วนะครับ หมอเอื้อมเลยคุณผู้ชมอร่อยมากครับสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ได้ของกินมานะครับผมนี่เดี๋ยวเรามาดูกัน อุ้ย ว้าวนี่แล้วก็ไล่หมูยอหมูเส้น หมูสับ มีชิ้นหมูด้วยนะครับผมแล้วก็มีผักสดด้วยนี่สลัดก็มี ลูกชิ้นไส้กรอกต้นหอมหมูอันนี้ของตากล้องนะครับผมมาล่าอีกแล้วตากล้องอ่ะ ขึ้นช่ายโอ้ทำอะไรดีอ่ะตากล้อง ทำอะไรดียำหมูยอบ่ เนาะอันเดเป็นยำหมูยอนะครับผมวันนี้นะครับตามตากล้องว่านะครับผมตามนั้นแหละ นะครับเครื่องปรุงก็นี่ตากล้อง มีชูรสมีเกลืออันนี้มีน้ำตาลปี๊บ น้ำปลา มีไส้กรอก หมูสับ อันนี้จะเป็นลูกชิ้น นี่ด้วยอันนี้แหละตัวตึงวันนี้ หลักๆคือหมูยอนะครับผมแล้วก็วุ้นเส้น <coughs> มะเขือเทศขิงกระเทียมพริก หอมหัวใหญ่มะนาวแตงกวาแล้วก็ต้นหอมกับขึ้นช่ายนี่ผักสดๆด้วยนะครับผม มาต้มน้ำร้อนก่อน โอ้วันนี้ใจเศรษฐีเนี่ยครับล้างก่อน มาเตรียมเครื่องก่อนนะครับผม เอาหมูใหญ่ครับ เอาละครับผมหมูใหญ่เสร็จแล้วแล้วก็มะเขือเทศนะครับ เอาละครับผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ต้นหอมขึ้นช่ายนะครับ ต่อไปก็หมูยอ ครับ ผมโอ้เยอะมากเลยนะครับ คนเดียวก็เยอะแล้ว แล้วก็ลูกชิ้นนะครับ ไส้กรอก เอาละครับผมพอแล้ว เดี๋ยวดูน้ำร้อนก่อนนะครับ น้ำร้อนหรือยัง เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมน้ำร้อนหรือยัง หนึ่ง สอง สาม โอ้โห ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว แล้วก็ใส่ นี่ลงไปแล้วนะครับผม ทิ้งไว้ประมาณ5 นาทีเอาละครับ ผ่านไปแล้ว5 นาทีก็ใส่วุ้นเส้นลงไปแล้วนะครับผม นี่ โอเค ได้แล้วนะครับ โอ้ไม่ได้ตัด <laughs> ไม่เป็นไรนะครับผมไม่ได้ตัด เอาละครับผม ไม่ ว้าว เดี๋ยวลวกหมูก่อนนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวลวกหมูสับก่อน ลวกหมูสลุงนี่ก็ได้แล้วนะครับผม อีกแล้วนะครับ นี่ ทำน้ำยำวันนี้ยำหมูยออันนี้จะเปลี่ยนเป็นแหมสูตรนะครับผม ฉันจะใส่ กระเทียมก่อนครับผมเทียมแล้วก็พริก แซ่บๆหน่อยนะครับผม เกลือนิดหน่อยนะครับ ด้วยขิงนะครับผม ก็มันแตงครับ แล้วก็หั่นแตงใส่ เอาละครับผมนี่เยอะอยู่นะครับคุณผู้ชม ใส่ลงไป ใครเคยกินไหมสูตรนี้ใครเคยกินไหม ใส่แครอทนิดหน่อยนะครับ นี่ พอแล้วนะครับมานี่เลยครับ น้ำยำนะครับ เอาละครับผมได้แล้ว มาปรุงเครื่องก่อนนะครับ ผงนัวน้ำตาลปี๊บ น้ำปลา ช้อนโต๊ะนะครับ มะนาว ใส่แซ่บๆแบบนี้นะครับผม เห็นไหมกล้อง ได้ไหลหรือยัง เดี๋ยวใส่น้ำนิดหน่อยนะครับ เอาละ เอาละครับ ต่อไปจะเป็นการยำแล้ว ใส่ผักลงไปนะครับ ต้นหอมผักชี เอาละครับผม ต่อไปจะเป็นการชิมแล้ว ว้าว มาครับ กินด้วยกันนะครับผม โอ้ ไม่ต้องใช้ตะเกียบ นี่ตะเกียบพ่อแม่ทำมาให้แล้วนะครับผม หมูยอ ยำหมูยอก็ต้องกินหมูยอ เหมาะอี้ล้ำเหลือคุณผู้ชม เวลาเราใส่ เรา ตำพริกตำอะไรใส่แบบนี้นะครับผม รสชาติมันจะ คนละอย่างแบบที่เรายำเส้นยำอะไรนะครับยำหูหมูอะไรหมดนี้นะครับผม มันจะเข้ากันดีมากครับคุณผู้ชม แล้วก็แซ่บด้วย มันหอมขิงครับผม เพราะครัวรัฐฉานใส่ขิงไปด้วย แล้วแต่คนชอบนะครับเนาะ บางคนก็อาจจะไม่ใส่ มาเลยครับ มาเลย ใครที่ยังไม่ได้กินข้าวนะครับ มากินกับครัวรัฐฉานพร้อมกับผักสดๆนี่เลยนะครับ มีอะไรลูก เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน กินไม่ได้ นี่เผ็ดเนอะ นี่ ยกอ่ะ นี่ไอ้ตุ๊กกี้ไอ้ตุ๊กจีนอ่ะ ตุ๊กจีนนะครับผม เผ็ดเผ็ด กินเลยลูกกินเลย เก็บไว้ให้ตากล้องนะครับ ไปคลิปนี้มานี่นะครับคุณผู้ชม เอาต้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับ